ฉันต้องตื่นมาทุกเช้าเพราะว่าผมของเธอได้เข้าตาฉันปลุกแล้วก็ไม่ตื่นสักที นอนกินบ้านกินเมืองตลอดเลยนะเขาจะไปอาบน้ำแล้ว เย้ยนี่มันขนอะไรปะเนี่ย อย่าบอกนะว่า ว่าแล้วเชียวเส้นผมเธออีกแล้วอาบน้ำให้สดชื่นดีกว่าเราโอ้ยขี้เกียจจังเลยเช้าเนี้ยโอ้จริงๆฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันอะไรอีกเนี่ย ไม่มีวันหยุดวันหย่อนสักที
บ่นอะไรอะฮะ
จะไม่บ่นได้ยังไงอะดูนี่ดิเขาจะไม่ยอมเก็บให้ตัวแล้วนะถ้าหากฉันยังต้องเห็นผมของเธออีกอย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน
นี่มันไม่ใช่ผมของฉันคนเดียวซะหน่อย
ไม่ใช่ของตัวแล้วจะเป็นของใครอะ
แบบนี้ฉันจะต้องจัดการซะหน่อยแล้ว <laughs> แล้วเราจะได้เห็นดีกันบ่นดีนะสลับยาสระผมซะเลยเย้ยนี่มันจะดีเลอแคโร
ฮะทำไมกลิ่นแชมพูนี่มันแปลกๆจิมนี่มันไม่ใช่แชมพูธรรมดานะ
เฮ้ย
ดูเหมือนแชมพูของแครอกำลังจะเริ่มทำงานแล้วสิ อะไรบังตานั่นสาวที่ไหนในกระจกปะเนี่ย <gasps> แม่แม่เจ้านั่นฉันเอง
มันได้ผลจริงๆด้วยเหรอเนี่ย <laughs> จิมแกตลกมากเลย
นี่ผมฉันสามารถควบคุมฉันได้ด้วยเหรอ เยอะมันงอกได้ด้วยได้โปรดอย่าทำอะไรฉันเลยนะอยู่สักทีได้ไหมเนี่ย ฉันนึกออกแล้วฉันจะโทรหาช่างตัดผมแล้วก็ถ่ายผมนี่ทิ้งซะเลยฮัลโหลช่วยด้วยช่วยตัดผมให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ฮัลโหลได้แต่ว่าต้องขอกลับมาจากฝรั่งเศสก่อนนะช่วยมันมากใช่ไหมยังไม่ต้องโดนตบ
ผมอะไรตบคนได้ด้วย
ตัวไม่ต้องกลัวไปหรอกนะผมเนี้ยมันจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเองนะ
อย่ามาอำเขานะ ที่รักเมื่อไหร่อาหารจะได้เขารอกินไม่ไหวแล้วเนี่ย
นี่ไงเค้กที่อยากกินน่ะ
ขอบใจนะ
นั่นมันเค้กของฉันอย่าแตะนะ บอกว่าห้ามกินของฉันไง
แกอย่าเล่นแบบนี้กับฉันได้ไหมอะ ฉันคิดว่าฉันมีทางออกแล้ว งั้นม้วนผมด้วยส้อมแล้วก็มีดแบบนี้ซะเลยเจ๋งไหมล่ะ
จิมตัวไว้ผมยาวแบบนี้ก็น่ารักดีนะ
ใช่เขาก็น่ารักตลอดนั่นแหละ
เออ
มองอะไรอ่ะใช้มือกินอร่อยจะตายไป อร่อยนะเอาเบอร์
มีผมยาวนั้นทำให้จิมไม่ค่อยอยากจะออกบ้านสักเท่าไหร่วันนี้มีการแข่งขันฟุตบอลนัดใหญ่แต่ผมของเขาน่ะไม่ค่อยชอบดูบอลสักเท่าไหร่นะสิ
นี่ใครบังอาจมาเปลี่ยนช่องปะเนี่ยทำตัวแบบนี้ได้ยังไงกันนะฮะ
เอ้าก็เขาจะรู้ได้ไงเขาไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนนะ
ถ้าไม่ใช่ตัวแล้วจะเป็นใครอ่ะ
หนวกหูนี่พวกแกทะเลาะกันจริงๆเหรอเนี่ย
นั่นไงฉันดูฟุตบอลต่อไปเถอะ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนี่นะอย่างนี้ต้องโฟกัสซะแล้ววิ่งให้เร็วหน่อยสิเฟ้ยเฮ้ยโมโหแล้วนะบอกว่าอย่าเปลี่ยนช่องไงเล่า
ก็บอกไปสิบรอบแล้วว่าไม่ได้เปลี่ยนทำไมถึงไม่เข้าใจเขาเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ได้ก็ได้ไหนเอารีโมทมาสิเฮ้ยรีโมท รีโมทอยู่ในหัวฉันเหรอเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
อย่ามาโทษฉันนะเห็นไหมเนี่ยว่าจิ้มโทรศัพท์อยู่ ช่วงนี้จิมอะทำไมถึงขี้หงุดหงิดขนาดนี้อะปวดหัวซะจริงๆเลยอะกินกาแฟซะหน่อยแล้วก็คุกกี้เจ้าดังจากเยาวราชหน่อยดีกว่าเฮ้อไม่พี่จะหายไปไหนอะ เราเหลือไว้แต่เศษขยะ
กล้ามากนะอีจิม
คอหนังคอเขาแบบนี้อย่าคิดว่าฉันจับไม่ได้นะผมยาวแบบนี้มีคนเดียวอยู่ไหนกันนะฮะทำไมมาถึงได้ยาวขนาดนี้แล้วเนี่ยนี่คงใกล้จะถึงต้นตอแล้วสินะ รองเท้าไอ้จิมนี่นะ ออกมาเดี๋ยวนี้ฉันจับแกได้แล้ว
เออเขาไม่ได้ทำก็ก็ผมนี่มันมันบังคับให้เขาทำอะเชื่อเถอะนะ
กินหมดแล้วยังจะมาพูดอีก แค่เราเธอเป็นแม่บ้านของบ้านนี้เสื้อผ้าทุกอย่างจะต้องจัดเป็นระเบียบโดยเฉพาะเมื่อจิมชอบทิ้งเสื้อผ้าไม่เป็นที่ผมใครติดอยู่ที่เสื้อจิมเนี่ยจะมากเกินไปแล้วอย่าบอกนะว่าจิมเนี่ยแอบไปมีคนอื่นคาหนังคาเขาแบบนี้ใช่เลย คือเขามีอะไรอยากจะถามตัวหน่อย
มีอะไรหรอเขากำลังหวีผมอยู่อย่าเพิ่งรบกวนได้เปล่า
เอ่อก็ได้ไม่ถามก็ได้ อยู่บ้านทะเลาะกันตลอดไม่น่าจะมีความสุขสักเท่าไหร่ออกไปนั่งกินข้าวที่ร้านกาแฟข้างๆหอพักกันดีกว่าเนอะ
รู้ตัวไหมผมเนี่ยชอบกินคุกกี้เยาวราชมากๆเลยอ่ะวันหลังเราไปซื้อหลายๆกล่องด้วยกันดีกว่าเนอะ
เออนั่นแม่สาวที่ไหนกันเนี่ยไม่ได้การแบบนี้ต้องลุกไปขอเปิดซะแล้วนี่ทำอะไรกล้าดียังไงมาแตะผมฉันแบบนี้เออออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยผู้ชายด้วยนะ เก่งมากเพื่อน
คงไม่มีใครคิดว่าจิมเป็นผู้หญิงหากว่าเขามีกล้ามเป็นมัดๆหรอกใช่ไหมเหมือนตอนนี้จะได้เวลาที่เขาต้องเผยตัวตนที่แท้จริงสักทีทุกคนจะต้องร้องว้าวเมื่อเห็นหุ่นล่ำปึกแน่นอน
ว้าวหุ่นแบบนี้แหละที่ฉันอยากได้มานาน ตาฉันเหรอนะ อันแรกแบบนี้ไม่เข้ากับฉันเลยเย้ย ทำไมมันหนักแบบนี้ไม่ฉันจะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ ฉันทำได้
เออฉันรู้สึกเหมือนมีกล้ามขึ้นแล้ว
เฮ้ยดันเบลกากไปหน่อยลองอีกอันก็แล้วกัน เย้ย ทำไมรู้สึกเบาขนาดนี้ จริงๆผมนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ แบบนี้ไม่ต้องออกกำลังกายไปอีกนานเลยอะ
วันนี้เป็นวันที่แคโรไลน์ได้ถ่ายรูปนิตยสารเป็นครั้งแรกเก่งมากในที่สุดความฝันของเธอก็กลายเป็นจริงเธอจะต้องเป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงที่สุดแน่เลยทำเธอสวยมากเลย อ้าวตัวมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ นายเข้ามานี่หน่อยสิเข้าไปเป็นนางแบบให้ฉันหน่อย
แม้ฉันนี่ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> จบกันความฝันของฉัน ไอ้เจ้าผมบ้าเอ้ยหมดกันงานถ่ายแบบฉันอะ ยาสระผมนั่นน่ะดีเกินที่ฉันคาดไว้จริงๆอะบางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็บ้าฉันเลยไม่เข้าใจจริงๆเลยอะ
แค่รอเมื่อไหร่จะกลับมาสักทีอะ ไหนบอกว่าจะดูหนังด้วยกันไง หนังก็กำลังจะเริ่มแล้วเนี่ยทำไมเธอถึงออกไปนานขนาดนี้อะเฮ้ยแบบนี้ต้องโทรหาซะแล้ว
โทษทีนะขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ที่รักอยู่ไหนอะ
คือฝนข้างนอกมันตกอะเขาคงกลับบ้านสายนะตัว
อ๋องั้นเหรอเขาไม่สำคัญกับตัวแล้วใช่ไหมอะ เอ้าวางไปเฉยเลยไม่ง้อฉันเลยตั้งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาอีก ผมได้เวลาออกโรงแล้วไปลากเธอกลับมาให้ได้
นี่ฉันเหมือนมีรางสังหรณ์ไม่ดียังไงก็ไม่รู้ฉันว่าแล้วไงว่าผมเนี่ยมันคลั่งจริงๆด้วย
อยู่นี่เอง กลับบ้านสักที
นี่ตัวคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ยเขาบอกว่าฝนมันตกไม่เข้าใจหรือไงอ่ะ
เขาก็แค่อยากจะดูหนังอ่ะไปเถอะ
มันจะมากเกินไปแล้ว
เฮ้ยดูหนังคนเดียวก็สนุกเหมือนกันแฮะเรา
เรื่องนี้ทำไมมันน่ากลัวจังขอหลบอยู่หลังโซฟาก็แล้วกันนะ
ตัวไปหลบตรงนั้นทำไมกันแล้วนั่งดีๆไม่ยอมนั่งอ่ะกลับมานั่งที่เร็ว
ทำไมมันหนาวจนน่าขนลุกแบบนี้
นี่เขาก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ยผมนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเป็นแบบนี้จะไม่มีวันตัดผมออกอย่างแน่นอนอ่ะ
เออตัดมันไปเถอะจิมทุกคนขอร้อง โอ้ยง่วงจังเลยเขาขอหลับก่อนนะ อืมตัวอุ่นจังเลยอะ
หนังจบพอดีเรานอนกันดีกว่าเนอะ
ช่างเป็นวันที่หนักจริงๆเลยเนอะ ฉันว่าพวกนายนอนพักหน่อยก็ดีเหมือนกัน เอ้ยเจ้าผมนี่ทำไมมันน่ารำคาญขนาดนี้เข้าตาฉันอยู่ได้นี่แกจะแย่งจิมของฉันไปใช่ไหมฉันจะกินแกให้ได้ เจมส์นั่นนอนหรือซ้อมตายกันนะฮะ ช่วยเขาด้วย ก็นั่นน่ะสิอะไรจะหลับลึกขนาดนั้นนะฮะ นี่มันอะไรกันตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนอะ ใครก็ได้ Help ช่างตัดผมของจิมมี่นะดีใจจังที่คุณปลอดภัยอะ
เออใช่ฉันยังปลอดภัยดีเรามาต่อสู้กับปีศาจนี่ดีกว่า
ดูเหมือนเจ้าผมเนี่ยน่ากลัวกันที่เราคิดใช่ยิงมาได้ไหมไปข้างหนึ่งกันไปเลยเออไม่จริงๆด้วย ทีนี้แหละแกต้องออกไปจากหัวจิมสักทีอวสานมาถึงแล้วไอ้ผมบ้าเอ้ย
เรามาทำลายมันเถอะค่ะเราต้องทำมันให้สำเร็จ แล้วเราจะทำยังไงต่อฉันเหมือนยังได้ยินเสียงมันอยู่เออมันอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ก็บนหัวของจิมยังไงเล่า
เจ้าปีศาจจงออกไปซะดี
ๆใช่แบบนั้นแหละ
<laughs> ในที่สุดเราก็ทำได้สำเร็จ
เยี่ยม เย้ย ออกไปนะเออนั่นมันกลิ่นหมาเน่าที่ไหนอะ
กลิ่นตัวเองเหรอ
ใช่ พวกเขาเองค่ะ ไม่เป็นไรนะ เรื่องทุกอย่างมันจบลงแล้ว ทิ้งมันไปเร็ว เผื่อมันมีชีวิตอยู่นะเฮ้ย คุณอยากจะลองแชมพูแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะมีผมยาวเหมือนจิมบ้างไหม คอมเมนต์บอกให้เรารู้เลย ก็ติดตามพวกคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวแปลกๆจาก Troom Troom Trick ยังไงล่ะ